การประปาส่วนภูมิภาค สาขาพระนครศรีอยุธยา ชั้นพิเศษ เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ที่ให้บริการน้ำประปา ครอบคลุมในพื้นที่ทั้ง หก อำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีผู้ใช้น้ำในพื้นที่กว่า เจ็ดหมื่นสามพัน ราย รวมความยาวของท่อประปาในพื้นที่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ทั้งนี้ปัญหาที่พบบ่อยครั้งและทำให้เกิดความล่าช้าในการดำเนินงานนั้น ก็คือการที่จะหาเครื่องมือที่จะมาเปิดฝาท่อระบายน้ำ เนื่องจากท่อน้ำประปาส่วนใหญ่จะอยู่ข้างๆกับท่อระบายน้ำ ดังนั้นการเปิดท่อระบายน้ำจึงเป็นการยาก เพราะการเปิดท่อระบายน้ำนั้นจะสามารถนำน้ำในท่อมาเทสคลอรีนและค่าการนำไฟฟ้าเพื่อหาจุดแตกรั่วของท่อประปานั่นเอง จึงได้มีการคิดค้นนวัตกรรม เครื่องมือเพื่อช่วยทุ่นแรงในการดำเนินการการเปิดฝาท่อระบายน้ำ และด้วยประโยชน์ของนวัตกรรมดังกล่าว จึงทำให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน
ต่อไปนะครับก็จะเป็นสาธิตวิธีการ ใช้อุปกรณ์ช่วยเปิดฝาบ่อนะครับ ว่าเราจะสามารถประหยัดเวลากว่าด้วยแล้วก็ปลอดภัยกว่ายังไงนะครับ โยกเลยครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ลากออกครับ ลากออกไปเลย มันมีความจำเป็นในกรณีต้องเปิดฝาบ่อหลายๆบ่อในพื้นที่ที่เปิดไม่ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ตรงนั้นนะครับ เอ่อแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดฝาบ่อที่เปิดด้วยวิธีปกติได้เราก็จะเปิดด้วยวิธีปกติไปครับครับ อันนี้เป็นวิธีการทั้งหมดของอุปกรณ์ตัวนี้ครับ ครับสำหรับกรณีที่ผู้ใช้น้ำมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำแพงนะครับ เรามีวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นง่ายๆนะครับ เราโดยเราไป ตรวจสอบที่ตัวบิลนะครับ กับเลขที่มาตรเราว่าหน่วยน้ำเนี่ยตรงกันไหม ซึ่งโดยปกติเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันครับมันจะบวกเพิ่มมาไม่เยอะ นะครับ กรณีถ้า หน่วยน้ำกับบิลตรงกัน ก็ต้องไปตรวจสอบว่ารั่วภายในหรือไม่นะครับ แต่ถ้าสองตรวจสอบแล้วตัวเลขที่อ่านมาตรนะครับ มีความคลาดเคลื่อนกับตัวบิลนะครับ ก็อาจจะต้องติดต่อที่สำนักงานนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการหาท่อแตกท่อรั่วภายในบ้านครับ การตรวจสอบท่อแตกท่อรั่วภายในนะครับ จะมีแบ่งเป็นสองกรณีใหญ่ๆนะครับ ก็คือแบบ มีถังกับแบบไม่มีถังพักนะครับ กรณีแบบไม่มีถังพักนะครับ ก็เราวิธีการตรวจสอบคือ เราต้องปิดอุปกรณ์ทุกอย่างในบ้านนะครับ ก๊อกน้ำวาล์วน้ำให้เรียบร้อยครับ ไม่ให้มีกิจกรรมการใช้น้ำภายในบ้านเลย แล้วเราไปดูที่หน้าบ้านครับว่ามาตรยังหมุนอยู่หรือไม่ ถ้ามาตรไม่หมุนนั่นคือไม่มีการแตกรั่วภายใน แต่ถ้ามาตรมีการหมุนนะครับ มีการแตกรั่วภายในให้หา ช่างประปาใกล้บ้านนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาต่อไป ส่วนที่สองนะครับ แบบมีถังพักนะครับ กรณีแบบมีถังพักเนี่ยก็จะต้องแบ่งการทดสอบเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแรกคือทดสอบตั้งแต่ตัวมาตรจนถึงก่อนถึงถังพัก นะครับ วิธีการตรวจสอบคือให้ไปปิดวาล์วน้ำก่อนลงถังพักครับ แล้วเดินไปดูที่มาตรว่ามาตรหมุนหรือไม่ ถ้ามาตรหมุนแปลว่ามีท่อแตกท่อรั่วในส่วนแรกครับ แต่ถ้ามาตรไม่หมุนก็ไม่มีการแตกรั่วในส่วนของตั้งแต่ตัวมาตรจนถึงถังพักน้ำ ส่วนที่สองเรามาดูตั้งแต่ถังพักน้ำจนถึงภายในบ้านครับ วิธีการคือปิดน้ำไม่ให้เติมถังพัก วัดความสูงของปริมาณน้ำที่มีอยู่ในถังนะครับ หยุดกิจกรรมการใช้น้ำในบ้านทั้งหมดนะครับ สัก สองถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นไปวัดระดับดูครับว่าระดับน้ำมีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่ามีท่อแตกท่อรั่วภายในครับ ถ้ามีการแตกรั่วภายในก็สามารถแจ้งช่างประปาใกล้บ้านเพื่อดำเนินการแก้ไขได้ครับ
การประปาส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นเพื่อปวงชน